ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 21 ตุลาคม 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ สาธารณสุขเตือน หน้าฝนโรคไข้หวัดใหญ่แพร่ระบาดสูง ย้ำสวมหน้ากากล้างมือช่วยป้องกันได้ กระทรวงสาธารณสุขเผยแนวโน้มของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ โดยเฉพาะโรคไข้หวัดใหญ่เพิ่มสูงขึ้นกว่าหลายปีที่ผ่านมา ข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 16 กันยายน 66 มีผู้ป่วย 185,216 ราย อัตราป่วย 279.9 ต่อประชากรแสนคน มีผู้เสียชีวิต 4 ราย เฉพาะสัปดาห์ที่ 10 ถึงวันที่ 16 กันยายน มีผู้ป่วยเพิ่มมากกว่า 12,000 ราย ซึ่งสูงกว่าช่วงเดียวกันของปี 65 และค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลัง จึงได้สั่งการให้ทุกจังหวัดเตรียมพร้อมทีมสอบสวนควบคุมโรคเพื่อรองรับการระบาดแล้ว ขณะนี้ประเทศไทยยังอยู่ในช่วงของฤดูฝน เป็นฤดูการระบาดของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ ซึ่งโรคหลักๆที่ยังต้องเฝ้าระวังคือ โรคไข้หวัดใหญ่และโรค RSV การติดต่อของทั้งสองโรคเหมือนกันคือ การไอ จาม สัมผัสละอองฝอยน้ำมูก น้ำลาย เสมหะ หรือการใช้สิ่งของร่วมกัน ดังนั้นเมื่อมีอาการป่วยของโรคทางเดินหายใจ หรือเข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด ต้องสวมหน้ากากอนามัย ปิดปากและจมูกให้มิดชิดเมื่อไอหรือจาม หลีกเลี่ยงใกล้ชิดผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ รวมถึงล้างมือบ่อยๆ เพื่อช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงการติดเชื้อโรคติดต่อทางเดินหายใจเหล่านี้ สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ